ครับ โคน้อยเข้าหน้างานใหม่ กำลังย่างมา เทรลเลอร์ กาน้อยคันหนึ่ง ครับ ถ้าเตรียมพร้อม ย้ายไปหน้างานใหม่ เอา พ้อหยังอีก หัวหน้าศักดิ์เอ้ย ฟ้าวเด้อ ผมสวยไปหารถแมคโครใหญ่อยู่ ได้หยังบ่ดีมา ยังบ่ได้ดอก สมุนไพรเพิ่นว่า เดี๋ยวตดหมา นี่ดี ย่างผ่านทางบ่ดีบ่ได้ดอก เพิ่นนี่เฮ็ดให้เขาเจ้าโลด ไปยังไง ว่าแล้วว่าเขา ว้าย วันวานเขาแล้วเหรอ โอเคครับ เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วครับ